ปฐมกาลหนังสือเล่มแรกของพระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยใครเป็นคนเขียนและคนเขียนเนี่ยเขารู้ได้ยังไงในเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะเกิด นั่นแสดงว่าจะต้องเล่าเรื่องผ่านหลายอายุหลายชั่วอายุคนมากจริงๆแล้วเรื่องราวมันจะเพี้ยนหรือเปล่า History See Through ครั้งที่แล้วนั้นเราได้ดูถึงเส้นเวลาหรือว่า ไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ต่างๆนะครับจากพระธรรมปฐมกาลที่เป็น หนังสือเล่มแรกนะครับใน พระคัมภีร์พระคริสตธรรมคัมภีร์ของคริสเตียนไปจนถึงเล่มสุดท้ายคือวิวรณ์นะครับเอาเหตุการณ์ทุกอย่างนั้นมาร้อยเรียงกันตามลำดับเหตุการณ์เราแบ่งเหตุการณ์ต่างๆออกเป็น12ยุค คร่าวๆนะครับวันนี้เราจะมาดูยุคแรกด้วยกันนะครับนั่นคือยุคแห่งการทรงสร้าง ยุคแห่งการทรงสร้างนั้นนะครับจะครอบคลุมพระวจนะนะครับจากพระธรรมปฐมกาลใน3บทแรกก็คือปฐมกาลบทที่1ถึงบทที่3นะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่เหตุการณ์ที่พระเจ้าสร้าง โลกนี้นะครับแล้วก็วัตถุต่างๆในท้องฟ้าที่เกี่ยวข้องกับโลกนะครับไม่ว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็ได้กล่าวถึงการที่พระเจ้าเตรียมผืนดินให้พร้อมเพื่อที่จะสร้างสิ่งมีชีวิตต่อมานะครับพืชก็ดีสัตว์ก็ดีรวมทั้งมนุษย์นะครับที่เป็นสุดยอดแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าที่หลายครั้งเราก็เรียกว่าเป็นมงกุฎแห่งการทรงสร้างของพระเจ้านะครับพระคัมภีร์นั้นก็มาขยายความเกี่ยวกับ มนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าสร้างในปฐมกาลบทที่2นะฮะก็คืออาดัมกับเอวาแล้วได้กล่าวถึงสถานที่ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยได้ยินชื่อนี้ดีนะครับไม่ว่าคุณเป็นคริสเตียนคุณไม่เป็นคริสเตียนคุณคงเคยได้ยินคำคำนี้นะครับนั่นก็คือสถานที่ที่ชื่อว่าเอเดนนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้กล่าวถึงสิ่งต่างๆที่อาดัมเอวานั้นทำในสวนเอเดนเขาเป็นเหมือนคนเฝ้าสวนนะครับดูแลสวนที่พระเจ้าสร้างได้พูดถึงสัตว์ต่างๆที่พระเจ้าสร้างนะฮะ ได้พูดถึงผู้หญิงนะครับที่พระเจ้าสร้างให้กับอาดัมที่เป็นผู้ชายคนแรกและพระคัมภีร์ก็กล่าวไปถึงบทที่3นะครับที่พูดถึง การล้มลง ในบาปของอาดัมเอวานะครับนี่ก็คือยุคแรก ยุคแห่งการทรงสร้างของพระเจ้านั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเจาะลงไปในรายละเอียดมากกว่านี้นะครับบางคนอาจจะมีคำถามว่าปฐมกาลหนังสือเล่มแรกของพระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยใครเป็นคนเขียนนะครับ และคนเขียนเนี่ยเขารู้ได้ยังไงในเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะเกิดนะครับ ก็คือคงไม่มีใครคิดว่าอาดัมกับเอวาเป็นคนที่เขียนนะครับต้องเป็นคนที่อยู่มีชีวิตอยู่ในยุคต่อๆมาที่เป็นคนเขียนเป็นที่ยอมรับกันจะเรียกว่าเป็นสากลก็ว่าได้นะครับว่าหนังสือ5เล่มแรกของพระคัมภีร์ที่ คริสเตียนเรียกกันว่าเบญจบรรณเนี่ย เขียนโดยชายผู้หนึ่งที่ชื่อว่าโมเสสนะครับเชื่อกันอย่างสากลว่าโมเสสเป็นคนที่เขียนหนังสือ5เล่มแรกนี้ขึ้นนะครับแม้แต่พระเยซูเองก็กล่าวถึงหนังสือ5เล่มแรกนี้ว่าเป็นหนังสือของโมเสสนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนจะเป็นไปได้ว่าโมเสสอาจจะเป็นคนเขียนพระธรรมปฐมกาลนะฮะ แต่ถ้าเราได้ดูประวัติศาสตร์ในพระคัมภีร์เราจะพบว่าโมเสสมีชีวิตอยู่ ในช่วงเวลานะครับ ถัดจาก อาดัมกับเอวามา อย่างน้อย 2,000 กว่าปีนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปในตอนที่แล้วนะครับว่าถ้าเราดูเส้นเวลาของเหตุการณ์ในพระคัมภีร์เนี่ย จากอาดัมถึงอับราฮัมนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ 2,000 ปีนะฮะ จากอับราฮัมไปถึงโมเสสเนี่ย เป็นระยะเวลาประมาณนะครับเราไม่รู้เวลาแน่ๆประมาณอาจจะ600-700 ปีประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปก็คือว่าจากอาดัมถึงโมเสสเนี่ยเป็นระยะเวลามากกว่า 2,000 ปีนะครับเกือบ 3,000 ปี 2,600 2,700 ปีเนี่ย คำถามคือว่าถ้าโมเสสเป็นคนที่บันทึกเรื่องราวนี้ จนต่อมากลายเป็นหนังสือที่เราเรียกว่าปฐมกาลเนี่ยถ้าโมเสสเป็นคนที่บันทึกหนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วโมเสสรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือว่า คนในยุคโบราณเนี่ยเขามีความจำเป็นเลิศนะฮะเนื่องจากว่าสิ่งที่ใช้ในการบันทึกเนี่ย ยังไม่ได้เป็นสิ่งที่มีแพร่หลายหรือว่าสะดวกใช่ไหมฮะเราอาจจะเคย ทราบหรือว่าเห็นภาพว่าคนในอดีตเนี่ยยุคโบราณเนี่ยก็อาจจะ บันทึกเรื่องราวต่างๆเริ่มต้นจากวาดภาพลงในผนังถ้ำบ้างบน ก้อนหินบ้างในภูเขาบ้างนะครับ ต่อมาก็มีการขีดขีดเขียนเขียนให้เป็นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ เป็นตัวอักษรเป็นภาษาโดยง่ายนะครับจนกระทั่งมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นภาษานะฮะแม้สิ่งที่บันทึกเนี่ย ก็ไม่ได้มีแพร่หลายไม่เหมือนเราในปัจจุบันที่เราอยากจะบันทึกอะไรเราก็สามารถหยิบ โทรศัพท์มือถือของเราขึ้นมาบันทึกได้หรือว่าถ่ายภาพไว้ใช่ไหมครับ ย้อนหลังไปเนี่ยนะฮะ ยุคที่เราหลายคนที่นี่อาจจะเป็นเด็กนะครับ เราก็มีสมุดที่เราสามารถใช้จดใช่ไหมฮะย้อนกลับไปหลายพันปีนะครับก่อนที่จะมีสมุดเป็นเล่มเนี่ยคนก็อาจจะมีกระดาษที่เป็นม้วนยาวนะครับที่เรียกว่าหนังสือม้วนทำจากกระดาษบ้างทำจากหนังสัตว์บ้างนะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าใครๆจะสามารถมีอันนี้ได้ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้เราไปห้างเราก็สามารถซื้อสมุดได้แต่คนในสมัยนั้นเนี่ย จะต้องเป็นคนพิเศษนะครับบางกลุ่มเท่านั้นถึงจะสามารถมี กระดาษหรือว่าหนังสัตว์เหล่านี้มาเพื่อจารึกได้นะครับเช่นอาจจะเป็นคนที่ ทำงานให้กับความเชื่อหรือศาสนานะครับบันทึกบางสิ่ง คนทั่วๆไปเนี่ย การที่เขาจะ เก็บข้อมูลไว้เนี่ยเขาเก็บข้อมูลไว้ในสมองของเขาครับและคนในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะถ่ายทอดข้อมูลก็คือการพูด ส่งข่าวเล่าข้อมูลเล่าเรื่องต่อๆกัน พวกเราคงจะจำได้ใช่ไหมครับถ้าเรามีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสมัยก่อนเราคุยกับท่านเนี่ยท่านก็จะเล่าให้ฟังว่าสมัยเด็กๆชีวิตท่านเป็นยังไงไปเรียนหนังสือยังไงบางคนอพยพมาจากประเทศจีนเล่าให้ฟังว่า ขึ้นเรือที่ไหนนะครับนี่ขนาดแค่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับที่ย้อนเวลาไปอาจจะสัก60ปีที่แล้วท่านก็ยังถนัด ในการที่จะส่งต่อเรื่องราวโดยการใช้คำพูดนะฮะถ้าเราย้อนกลับไปหลายร้อยปี หลายพันปีคนสมัยก่อนเนี่ยก็ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านการเล่าต่อเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า โมเสส ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับการ สร้างโลกมาจากไหนนะครับ เหตุผลประการหนึ่งนะครับคำอธิบายอันหนึ่งที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือโมเสสก็ฟังคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเล่าให้ฟังนั่นแหละครับ คราวนี้เนี่ยพูดมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะมีคำถามอีกว่า โอ้โห แต่อาดัมเนี่ยที่รู้เรื่องเนี่ย เขามีชีวิตอยู่ก่อนโมเสสตั้ง 2,000 กว่าปีนะ นั่นแสดงว่าจะต้องเล่าเรื่องผ่านหลายอายุหลายชั่วอายุคนมากจริงๆแล้วเรื่องราวมันจะเพี้ยนหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยมีอายุ ยืนมากจริงๆนะครับอาดัมเอวานะครับลูกๆหลานๆเขาเนี่ย อายุ900กว่าปีทั้งนั้นเลยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเขาอยู่กันยาวนานมาก นั่นแสดงว่า เขาอยู่ยาวนานจนกระทั่งได้เห็นไม่เพียงแต่รุ่นลูก รุ่นหลานรุ่นเหลน รุ่นโหลนนะครับแล้วก็อีกหลายชั่วอายุคน คนในวัยเราเนี่ยนะครับอยู่กัน3ชั่วอายุคนนี้ก็เรียกว่ายาวแล้วใช่ไหมครับหมายถึงว่ารุ่นเรารุ่นคุณพ่อคุณแม่เรารุ่น ปู่ย่าตายายเรานี่ก็เรียกว่านะอายุยืนแล้วนะครับ บางคนอาจจะเคยได้เห็นคุณทวดนะอันนี้ผมถือว่าคงน้อยคนนะครับถ้าจะบอกว่าได้เห็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณทวดเนี่ย คงจะหาได้ยากมากจริงๆนะครับ แต่ในกรณีของอาดัมเอวาและก็คนในยุคแรกๆอับราฮัมเนี่ย เขาไม่เพียงได้เจอปู่ย่าตายายนะครับเขาได้เจอคุณทวดเขาได้เจอคุณพ่อคุณแม่คุณทวดเขาได้เจอปู่ย่าตายายคุณทวดเขาอาจจะได้เจอคุณทวดของคุณทวดด้วยซ้ำไปนะนั่นหมายความว่าการส่งต่อเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้ผ่านหลายชั่วอายุคนมาก เพราะว่า หลายชั่วอายุคนเนี่ยได้อยู่ร่วมกันนะคงเข้าใจภาพที่ผมพูดใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าคุณทวดของคุณทวดเล่า เรื่องราวให้กับเราฟังเนี่ยคุณปู่ย่าตายายของคุณทวดก็นั่งฟังด้วยคุณทวดก็นั่งฟังด้วยปู่ย่าตายายก็นั่งฟังด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งฟังด้วยนั่นแปลว่าคนหลายชั่วอายุคนได้นั่งฟังคน ที่มีอายุยาวนานมากเนี่ยเล่าให้ฟังนะฮะเพราะฉะนั้นในกรณีของ โมเสสเนี่ยเรื่องราวที่โมเสสได้ฟังมาเนี่ยมันไม่ได้ผ่านหลายชั่วอายุคนมากนะครับ อาจจะผ่านแค่ 3-4 ชั่วอายุคนเท่านั้นเองเพราะว่าคนอายุยืนมากอยู่ยืนที่จะเล่าให้ฟัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรื่องราวจะเพี้ยนไปเยอะมากเนี่ย โอกาสที่จะเพี้ยนไปมากก็จะมีน้อยนั่นอันที่หนึ่งแล้วนะฮะ อันที่สองเนี่ย คนสมัยก่อนความจำดีมากๆนะเราหลายคนที่นี่เนี่ยถ้าเราเป็นเซลล์ ขายของนะครับถ้าเราเป็นคุณครูที่สอนวิชาเดิมซ้ำๆนะฮะหรืออย่างผมเนี่ยเป็นครูสอนพระคัมภีร์หรือเทศนาเนี่ย ถ้าผมเอาคำเทศนาคำเดิมนะครับเอาตัวอย่างเดิมๆเนี่ยแค่เล่าแค่ 3-4 ครั้งแค่นั้นเนี่ยครั้งหน้าผมไม่ต้องเปิดโน้ตแล้วผมจำได้เลยว่าเรื่องเล่าคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราลองจินตนาการดูสิครับว่าบรรพบุรุษของโมเสสเนี่ย เป็นไปได้ว่าเขาก็จะเล่าเรื่องเดิมเนี่ยซ้ำๆๆๆให้กับหลานเหลนโหลนนะครับลูกหลานเขาคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้ซ้ำๆเนี่ย โอกาสที่เขาจะเล่าได้เหมือนเดิมเนี่ยมีสูงมากจริงๆการเล่าเรื่องต่อของคนในสมัยโบราณนะที่ไม่ต้องผ่านหลาย ชั่วอายุคนมากนะอันที่หนึ่งอันที่สอง ความจำเป็นเลิศนะครับเพราะว่า ไม่มีให้จดนะฮะไม่มีโทรศัพท์มือถือให้จดไม่มีคอมพิวเตอร์ให้พิมพ์ ต้องฝึกจำตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายทอดเนื้อหาจึงอาจจะเรียกได้ว่าไม่มีความผิดเพี้ยนเลยนะครับไม่เพียงเท่านั้นเรายังเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่เบื้องหลังพระองค์ทรงควบคุมนะฮะการบันทึกทุกอย่างเพราะพระเจ้ารู้ว่าสิ่งที่คนคนนี้หรือโมเสสบันทึกเนี่ยจะกลายมาเป็นพระคัมภีร์ที่คริสเตียนอ่านนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่จึงน่าจะเป็นคำอธิบายที่สมเหตุสมผลมากที่สุดว่าคนเขียนปฐมกาลเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นโมเสสเนี่ย เขาสามารถ บันทึกเรื่องราวอย่างไม่ผิดเพี้ยนได้อย่างไร อย่างไรก็ตามแม้เขาอาจจะบันทึกไม่ผิดเพี้ยนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับก็คือว่า วิธีการสื่อสารนะวิธีการสื่อสารของคนสมัยก่อนกับคนในยุคปัจจุบันก็ไม่เหมือนกันถ้าเราให้คนในสมัยก่อนเนี่ยฟังเรื่องแบบหนึ่งนะฮะแล้วให้คนในยุคนี้เนี่ยฟังเรื่องราวเดียวกันเลยและให้สองคนเนี่ยเล่า วิธีการเล่าก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เราฟังคุณปู่คุณย่าของเราเนี่ยเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะฮะให้เราฟังเขาก็จะมีวิธีเล่าแบบของเขานะฮะ เราที่อาจจะเรียนเยอะในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์นะฮะ เราก็จะเล่า เหตุการณ์เดียวกันเนี่ยที่แตกต่างกันนะยกตัวอย่างเช่นถ้ามี เหตุการณ์ สุริยุปราคาเกิดขึ้นนะฮะ ให้คุณปู่เราเล่านะกับให้เราเนี่ยในยุคนี้ที่เรียนวิทยาศาสตร์มาเล่าก็จะเล่าแตกต่างกันอย่างแน่นอนทั้งที่เป็นเหตุการณ์เดียวกันแล้วก็ไม่ได้มีใครคนใดคนหนึ่งที่โกหกด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนต่างก็เล่ามาจากประสบการณ์ใช้องค์ประกอบใช้วัตถุใช้ตัวอย่างที่ยกมาเนี่ย ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ให้คนสมัยก่อนเล่าว่าดวงจันทร์เป็นยังไงเขาอาจจะบอกว่าอ๋อเขาเห็นว่ามีกระต่ายอยู่บนนั้นซึ่งถ้ามองไปบนดวงจันทร์เราก็เห็นภาพเป็นเหมือนกระต่ายจริงๆนะฮะถ้าให้คนสมัยนี้อธิบายว่าดวงจันทร์เป็นยังไงเราก็จะบอกว่าดวงจันทร์ก็คือดาวดวงเล็กๆดาวเคราะห์ที่โคจร รอบโลกนะฮะสองคนนี้ไม่มีใครโกหกเลยนะฮะแต่วิธีการพูดไม่เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูเรื่องทฤษฎีเรื่องการ กำเนิดของจักรวาลนะครับก็ คงมีหลายทฤษฎีนะครับแต่ถ้าผมจะแบ่งออกเป็น กว้างๆคร่าวๆเนี่ยก็แบ่งออกได้เป็น2กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือเชื่อว่าสรรพสิ่งเกิดขึ้นเองโดยไม่มีผู้สร้างถามว่า จะมีคำอธิบายได้หรือไม่ว่าตกลงไม่มีผู้สร้างแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็อาจจะไม่มีคำอธิบายเพียงแต่ว่าเขาแค่บอกว่าเขาไม่เชื่อว่ามีผู้สร้างที่เรียกว่าพระเจ้าอย่างเช่นพระเจ้าที่คริสเตียนเชื่อนะฮะนั่นคือกลุ่มแรกทุกอย่างเกิดขึ้นเองแล้วก็ มีวิวัฒนาการเปลี่ยนไปจนมาเป็นสิ่งที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับกับกลุ่มที่2ที่เชื่อว่าสรรพสิ่งถูกสร้างขึ้นนะฮะ โดยมี พระผู้สร้าง นะก็จะมีศาสนาบางศาสนาหรือความเชื่อบางความเชื่อที่เชื่อแบบนั้นเช่นความเชื่อคริสเตียนเช่นความเชื่ออิสลามเป็นต้นนะครับ นี่จึงเป็นเหตุที่ทำให้เวลาเราอ่านพระคัมภีร์เดิมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะวันนี้ที่เราพูดถึงปฐมกาลเนี่ยที่เขาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการทรงสร้างเนี่ยถ้าเราเอาหมวกของคนที่เรียนวิทยาศาสตร์มาอ่านนะครับเราอ่านผ่านเลนส์ของคนที่เรียนวิทยาศาสตร์เราอาจจะมีความสงสัยนะฮะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้องหรือเปล่ายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับคนที่มักจะถามเกี่ยวกับเรื่องของการทรงสร้างเนี่ยก็คือว่าพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าพระเจ้าสร้างโลกเป็นเวลา6วัน นะฮะ แล้ววันที่7พระองค์ก็หยุดพักนะครับ พระคัมภีร์ใช้คำว่าวันนะฮะ ในภาษาฮีบรูนั้นก็คือคำว่ายมนะฮะซึ่งจริงๆแล้ว สามารถเทียบเคียงกับภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้เลยนะครับก็คือวันถ้าเราพูดถึงคำว่าวันในภาษาไทยเนี่ยวันให้ความหมายในหลายแง่นะครับเช่นวันอาจจะหมายถึงเวลา24ชั่วโมง วันอาจจะหมายถึงจุดเวลาเช่นเราบอกว่า วันจันทร์วันอังคารวันพุธนั่นหมายถึงณจุดเวลานั้นๆของสัปดาห์นะฮะ วันอาจจะหมายถึง ช่วงเวลาของวันที่มีแดดนะครับเช่นเราบอกว่าวันและคืนใช่ไหมฮะถ้าเราบอกว่าวันและคืนเนี่ยกำลังหมายความว่าวันคือช่วงเวลาที่ยังมีแดดแล้วก็คืนคือช่วงเวลาที่ไม่มีแดดในภาษาฮีบรูก็ให้ความหมายคล้ายๆกันเหมือนกันนะฮะก็คือว่าวันอาจจะหมายถึง จุดเวลาณจุดหนึ่งแล้วก็นับไปครบรอบหนึ่งนะฮะเช่นเย็นวันหนึ่ง ถึงเย็นวันหนึ่งเรียกว่า1วัน อาจจะหมายถึงแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือ ถ้าเทียบเคียงกับเราก็คือ24ชั่วโมงนะฮะแล้ววันเนี่ยยังให้ความหมายเหมือนกับระยะเวลา ที่ไม่ได้ระบุชัดก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อปฐมกาลพูดถึงการทรงสร้างของพระเจ้าเนี่ยใน6วันเราก็ไม่แน่ใจจริงๆว่า6วันเนี่ยหมายถึง6วันที่เป็น24ชั่วโมง6ครั้งนะฮะ หรือว่ากำลังหมายถึงระยะเวลา ที่ยาวนานที่อาจจะแบ่งเป็นช่วงๆตามสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นๆนะฮะ เช่น วันหนึ่งพระเจ้าสร้างพืชขึ้นมาวันหนึ่งให้มีดวง สว่าง ครองกลางวัน อีกดวงหนึ่งครองกลางคืนนะฮะ เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันหมายถึง24ชั่วโมงพระเจ้าสร้างภายใน24ชั่วโมงหรือ เป็นระยะเวลาหนึ่ง ที่พระเจ้าสร้าง ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่พยายามจะอธิบายพระคัมภีร์ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับก็จะมีแนวโน้มตีความว่าวันนี้ไม่น่าจะใช้24ชั่วโมงนะเพราะถ้าเกิดว่าวันนี้24ชั่วโมงนั่นหมายความว่านับตั้งแต่อาดัมถึงเราทุกวันนี้เนี่ยโลก ก็มีอายุแค่ 6,000 ปี นะครับเหมือนอย่างที่ผมได้กล่าวไปในตอนที่แล้วเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่เชื่อทฤษฎีว่าโลกมีอายุยาวนานมากกว่านั้นก็อาจจะมีแนวโน้มเชื่อว่าวันที่พูดถึงในปฐมกาลบทที่1ไม่ใช่วัน 24 ชั่วโมงแต่เป็นวันที่เป็นระยะเวลานะฮะระยะเวลาที่ยาวนานนะครับ วันนี้เราได้พูดเรื่อง7วันแห่งการทรงสร้างมีหลายคนที่ให้ทฤษฎีเกี่ยวกับ7วันแห่งการทรงสร้างนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความหมายของวันบ้างก็ว่าวันที่พูดถึงในปฐมกาลบทที่1นั้นเป็น24ชั่วโมงตามตัวอักษรจริงๆบ้างก็ว่าวันนั้นนั้นเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน ไม่ว่าทฤษฎีไหนจะเป็นจริงและวันนี้เราอาจจะไม่สามารถฟันธงและสรุปได้แต่อย่างหนึ่งที่เราสามารถสรุปได้อย่างแน่นอนก็คือว่า พระเจ้าเป็นพระผู้สร้างและเราสามารถเชื่อในสิ่งที่พระวจนะได้กล่าวไว้ครับ ถ้าคุณเห็นว่ารายการนี้เป็นประโยชน์และคุณไม่อยากพลาดพระพร ผมอยากเชิญชวนให้คุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้คุณติดตามตอนต่อไป และหากคุณสงสัยเรื่องไหนและอยากเรียนรู้เรื่องอะไรคุณสามารถส่งข้อความมาทางคอมเมนต์หรือ inbox ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วพบกันครับ